ให้ เขียนแบบนี้นะครับ
เห็นครับบอก
ครับ กลมๆ เขียนกลมๆ อ่ะ ตินตินลองเขียนซิ เริ่มเก่งแล้วนี่นา
มันเจ็บมันเจ็บอ่ะ
นั่นแหละ แบบนั้นแหละลูก ใช่เลย แบบนั้นเลย อันนั้นเป็นอะไรครับ เป็นลูกโป่งเหรอ
มันไม่เจ็บ
วาดเป็นตินวาดเป็นลูกโป่งเหรอ
ติดขา
อ่ะ เขียนวงกลมแบบนี้ อีกสองอันตรงนี้นะครับ
จะไม่เป็นมือเจ็บ
มือเจ็บ แล้วก็เติมเติมปากยิ้มแบบนี้ <laughs>
เขามาแบบนี้น่ะมันดินนะมันไม่แบบนี้น่ะมันเขาแบบนี้
ครับ วงกลม
มันแบบนี้นะมันแบบแบบนี้มันแบบนี้
แล้วก็เติมปากยิ้มแบบนี้
ลิ้นลิ้น
ใช่ครับ
ปลาลิ้นโอ้
ตินครับ
ย
ตินครับหันมา bye bye โบกมือหน่อย bye bye
บายบา
เจอกันใหม่นะ
ย เพื่ออะไรไหมมา